กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับของรายการคู่ชิงคู่แชมป์ครับคุณผู้ชมช่วงนี้น่าสนใจมากเลยครับเราได้รับเกียรตินะครับจากแขกของเราเนี่ยที่เป็นคุณครูเป็นติวเตอร์ที่น้องๆหลายคนเนี่ยเห็นหน้าค่าตาแล้วต้องรู้จักกับสถาบันสอนพิเศษครับที่ปีนี้ก็10
ครับ
ปีแล้วครับเป็นสถาบันสอนพิเศษที่ชื่อว่า On Demand แล้วก็สถาบันสอนคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่า A Level ครับสวัสดีคุณครูพี่โหน่งนะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครูพี่แท็บแล้วก็ครูพี่เต๋อครับ
พี่แท็บแล้วก็ครูพี่เต๋อสวัสดีทั้ง
สวัสดี
สวัสดีครับ
3ท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
10 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ On Demand ครับ
โอเคผมขอเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ได้ครับพี่เต๋อ
ก็จริงๆเราก็เป็นวิศวกรตัวเล็กๆนะครับ3คน
ครับ
ก็ แต่ก็อยากทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับเราก็มองว่าการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับเราเองเริ่มพัฒนาระบบการเรียนแบบคอมพิวเตอร์ตัวต่อตัวเนี่ยเป็นเจ้าแรก
ครับ อ๋อ
ที่แรก
ในยุค 10
อ๋อ
เลยครับ
ปีก่อนนั้นคือทุกคนแค่สอนสดแล้วก็ดูทีวีเอา
ดูทีวีเป็นเขาเรียกว่า
ครับครับ
DVD ดูกับทีวี
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เราพัฒนาอันนี้มาเป็นที่แรกเลยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
70% ละ
ครับ
ก็คือหันมาทำเป็นแบบนี้หมดเลยเพราะว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะ เลือกเวลาเรียนได้ตามสะดวก
ครับ
สามารถปรับให้เหมาะกับเด็กได้คือเรียนเร็วเรียนช้าได้ตามความสามารถของเด็กเลยนะครับแล้วก็เราเองก็พัฒนาพวกระบบต่างๆขึ้นมาอย่างเช่นเวลาน้อง
ครับ
สงสัยเนี่ยเรามีระบบที่เรียกว่าเคลียร์คือสามารถที่จะหยิบมือถือออกมาถ่ายปุ๊บ
ครับ
รับประกันการตอบภายใน24ชั่วโมง
หมายความว่าสมมติว่าผม
ครับผม
มะรืนนี้ผมจะสอบละผมมาเจอโจทย์ข้อนี้ผมบอกอ้าวแย่แล้วเว้ย
กำลัง
ทำไม่ได้ผมเอามือถือขึ้นมาถ่ายอย่างนี้แล้ว
ครับ อย่างนี้
ใช่
ก็ส่ง
เลยครับ
ครับแล้วก็ส่งเลย
เข้าหาพี่เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับซึ่งภาวะปกติถ้าเป็นแบบแค่ฝึกโจทย์ที่บ้าน
ครับ
ครับ
ปกติเนี่ยมันจะดูไม่ซีเรียสนะฮะแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยคืออย่างยกตัวอย่างวันรุ่งขึ้นเนี่ย
เออ
ครับ
เป็นวันสอบ entrance
ครับ
น้องเนี่ยจะถามเข้ามาเป็นพันๆคำถามเลยนะครับ
อาจารย์
แล้วถ้าเราไม่ตอบเคลียร์ให้เขาว่าพรุ่งนี้เขาสอบไม่ได้
เออใช่
อย่างเงี้ยคือพอเราประกัน 24 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องทำให้ได้คือต้องระดมคนมาตอบเขาทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ครับ
ในวันที่เป็นก่อนวันสอบสำคัญ
ครับ
ตัวนี้คือเป็นระบบที่จะช่วยเขาเป็นจังหวะที่เขาติดจริงๆในเนื้อหาที่เขาต้องการครับ
ครับ
แล้วตอบนี่คือตอบยังไงตอบแค่อธิบายขนาดมากน้อยขนาดไหนหรือแล้วแค่แบบว่าเท่ากับ78
อืม
คือจริงๆมันมีหลายรูปแบบครับแล้วแต่ว่าบางคำถามเนี่ยอาจจะเป็นคำถามแค่ว่าอันนี้คืออะไร
ครับ ครับ
ครับ
เราก็ตอบเป็นแบบเบสิกไปนะครับแต่บางคำถามเนี่ยคือมันต้องเขียนเรามีอุปกรณ์ด้วยครับคือ
ครับ
ครับ
เราเขียน
ครับ
เขียนตอบให้
แล้วก็ส่งเป็นภาพเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างที่พี่เต๋อว่าครับว่า
อ๋อ
ครับ
เราเริ่มจากตัวน้องก่อน
ครับ
ก็คือว่าเราทำไงที่จะตอบโจทย์น้องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอบโจทย์น้องเนี่ยก่อนที่จะมีเคลียร์เรามีอีกตัวหนึ่งครับคือชื่อ Online Solution
ครับ
ครับ
ก็คือเป็นตัวเฉลยละเอียดก่อน คือคิดง่ายว่าแต่ก่อนครับเวลาน้องทำโจทย์ใช่ไหมครับน้องทำโจทย์เสร็จปุ๊บน้องจะดูคำตอบน้องก็เปิดดูด้านหลัง
อ๋อ
ครับ
ด้านหลังมันจะเป็นคำตอบแบบหยาบเช่นว่าตอบข้อกอไก่
อืม
แต่ไม่รู้ว่าวิธีคืออะไร
รายละเอียดในวิธีการคิดยัง
ใช่ใช่
ครับ
ไง
ใช่
งั้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยนั้นเราทำอะไรที่ทำให้น้องสามารถถ้าน้องสงสัยปุ๊บน้องสามารถดูเฉลยละเอียดได้ตลอดเวลาเลย
ครับ
ครับ
เราก็เลยทำตัว online solution ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วตัวเคลียร์เป็นตัวต่อยอดอีกทีเพราะบางครั้งน้องดูเฉลยเสร็จแล้วไม่เข้าใจ
ครับ
ถามใครครับ ถามใครไม่ได้เราก็เลยบอกว่าสงสัย
ไม่มีใครถามไม่ได้ ถามแม่แม่ก็ตอบไม่ได้หรอกครับยาก
ถามเคลียร์
ครับ
ครับ
จบแค่นี้ครับ
แล้วตัว online solution และ Clear เนี่ยเราทำให้อยู่ในทั้ง mobile ในมือถือนะฮะ
ครับ อ๋อคือในมือถือ
ครับ
แล้วก็คอมที่บ้านได้ด้วย
ด้วย ครับ
อย่างสมมุติว่าถ้าน้องมีมือถือระหว่างฝึกโจทย์เนี่ย หนังสืออยู่ข้างหน้าเขาก็สามารถดูข้อที่เขาสงสัยเป็นเฉลยละเอียดแล้วก็ฝึกได้เลย แล้วสงสัยจริงๆก็ถามทาง Clear ได้อีก
ครับ
ถ้าด้วย2ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะใช้เวลานอกเหนือจากมาเรียนกับเราที่ center เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
คือกลับไปใช้เวลาที่บ้านได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันเป็น concept ว่าเราอยากให้24ชั่วโมงน้องเนี่ยเป็นชั่วโมงเรียนรู้เขา
อืมอืมอืม
ครับ
แต่ว่าพอออกมาเป็น2ตัวนี้เนี่ย
ครับ
เราก็พบว่าเมื่อปี2ปีที่ผ่านมานะครับว่าไม่พ
ไม่พอ
ครับ
อครับ
ไม่พอ
คือแล้วพอดีจังหวะปีนี้มันเป็นปีที่เราครบรอบ10ปีพอดีเราก็เลยสร้างโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่าโปรเจกต์
ครับ
at Home
แอทโฮม
at home อันนี้คืออยู่บ้านเลย at home คือไม่ต้องเรียน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นอนเฉยๆ
at Home เลย ซึ่ง
ไม่ใช่
เราสามารถไปเช็ค research มาได้หมดเลยนะครับว่า
ครับ
at home โดยเฉพาะไอการเรียนที่บ้านเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ใช่
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะมั่นใจเลยว่ามันไม่น่าจะสำเร็จเนื่องจากเด็กหรือลูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะควบคุมตัวเองได้หรือเปล่า
เออ ใช่ ใช่เพราะเป็นผมก็คิดว่าเรา
อ๋อ
ครับ
อยู่บ้านคนเดียวเราอ่านหนังสือเรายังไปไม่รอดเลย
ครับ
นี่ให้ดูจอเราจะรอดเหรอแล้วเรามีเทคนิคยังไงให้ at home ปีกว่าแล้วใช่ไหมครับที่ได้
ครับ
ครับผม
ทดสอบมามันประสบความสำเร็จ
ตัวนี้มันเหมือนมันเหรียญคนละด้านจริงๆนะครับตอนแรกเราก็คิดว่ามันอาจจะไม่
ครับ
work
อืม
แต่สุดท้ายพอเรา research ลงไปเนี่ยเราก็พบว่าการที่เด็กอยู่ที่บ้านแล้วอ่านหนังสือใกล้สอบเองเนี่ยกลับทำให้เขาอ่านไม่ได้เพราะเขาไม่มีโฟกัสหรือพลังมากพอสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆ
ครับ ครับ
อย่างที่
โอ้
น้องรุ่นใหม่
คุณฟิลบอกเมื่อกี้เลย
เออเออ
ครับ เด็กรุ่นใหม่สมองดีมาก
ครับ
แต่ความอดทนอาจจะน้อย
โอ้
ไปนิดนึง
อ๋อ
อืม
พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็เลย create project at home ให้มาอยู่ในช่วงเวลาทอง
ครับ
ครับ
ช่วงเวลาทองก็คือช่วงใกล้สอบที่เขาไม่อยากจะเดินทางออกจากบ้าน
ครับ
เขาอยากจะติววันสองวันสุดท้ายอยากทบทวนแล้วก็ลุยโจทย์
ครับ
ช็อตสุดท้ายที่เป็นโจทย์ที่สำคัญที่สุด
ครับ
เราก็เลยเปิดโปรเจกต์ at home ให้มาตอบโจทย์ในช่วงเวลาทองนี้ครับ
อืมอืม
ซึ่งได้ผลมาก
ครับ
แล้วเด็กอยู่ในช่วงที่ใกล้สอบเขาควบคุมตัวเองได้แน่นอนครับถ้า
ครับเพราะว่า
at home นี่คือยังไง
จะสอบอยู่แล้ว
at home นี่คือยังไงสมมุติ
ครับ
คือ
ว่าผมเป็นนักเรียนผมจะต้องเข้าหน้าคอมพิวเตอร์ก่อน
ครับ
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 แล้วก็ต้องทำอะไร login เข้าไปอย่างนี้เหรอครับ
คือจริงๆคิดง่ายๆครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำ at home เนี่ยมันไม่ต่างกับที่น้องจะต้องเตรียมตัวสอบของตัวน้องเองเช่นถามว่าถ้าแต่ก่อนน้องเตรียมตัวสอบก็คือเปิดหนังสือขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อ่านหนังสือ
ใช่
สักพักหนึ่งก็จะมี มีสมาธิสั้นนิดนึงก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวเดินไปนู่นเดินไปนี่แล้วก็หลุดไป
ครับ เออเออ ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือเราคิดว่าอย่างที่กินพี่โหน่งว่าครับ
ครับ
ว่าสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือเราอยากจะตอบโจทย์เรื่องพฤติกรรมของน้อง
ครับ
ก็คือว่าด้วย timing ของเวลานั้นน่ะน้องรู้อยู่แล้วว่าน้องต้องสอบ
อืม
ครับ
เช่นสนามใหญ่ๆไม่ว่าเป็นสนาม admission
ครับ
สนามสอบเข้าโควต้ามขมชมฉะนั้นเราก็แค่จำลองทำให้น้องสามารถมีสมาธิในการอ่านหนังสือ
อืม
โดยที่ ตัวคอร์สสำคัญครับคือที่คอร์สนะครับ
ครับ
ว่าคอร์สนั้นเนี่ยมันจะเป็นคอร์สที่น้องเน้นเรื่องการทบทวน
อืม
ครับ
กับการฝึกทำโจทย์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือน้องเปิดคอมขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วครับมันไม่ต่างกับน้องไปเรียนที่ center เลยครับ
อืม
การเรียนที่ center การเรียนกับอยู่ที่บ้านเรียน
อ๋อ
ครับ
กันเลยครับ
คือมีคุณครูพี่ๆทุกคนสอนกันบนหน้าจอคอมเลย
มีคอม ครับ สอนบนหน้าจอมีหนังสือ
ตรงนั้นเลยครับ
ครับ
มีน้องแค่ดู
แล้ว เวลาน้องเขาถามว่าเอาแล้ว at home เรียนยังไงพี่ ผมจะใช้keyword ง่ายมากเลยนะครับ
ครับ
pause and play คือสมมุติว่าอยู่บนหน้าจอแล้วโจทย์ขึ้นมานะครับน้องกด
ครับ
pause
อืม
ค้างไว้แล้วฝึก พอฝึกเสร็จกด play ดูเฉลย
อ
อ๋
ื
ด้วย
อ
ม
พฤติกรรมเรียบๆง่ายๆแบบนี้
ครับ
ครับ
มันทำให้เขาฝึกแล้วก็มีคนไกด์ทุกๆข้อตลอดเวลา
อืมอืมอืม
แล้วเป็นข้อสอบที่คัดว่ามาว่าเป็นข้อสอบที่เป็นแนวที่เขาจะไปสอบแน่ๆ ถ้าตัวข้อสอบตรง แล้วตัวระบบทำให้เขาได้ฝึก
ครับ
pause and play นะฮะ
ครับ
เขาจะทำวันสอบได้แน่นอนครับ แล้วมันจะเป็นการแล้วระหว่างนั้นอาจารย์ก็จะมีการเตือนเรื่องของสิ่งที่น้องต้องรู้ น้องต้องระวังในณเวลาวันสอบด้วย
ครับ
คือเราเหมือนจำลองการสอบให้น้องไปในตัวเลย
ครับ
ครับ
อืมมีหลักสูตรอะไรบ้างครับใน
ตัวนี้ครับ
At Home
จริงๆหลักสูตรอย่างที่บอกครับก็จะเป็นสนามใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสนาม
ครับ ครับ
admission ถ้าเป็นต้อง
ครับ
ครับ
แยกเป็นม.ต้นม.ปลาย
ครับ
ถ้าเป็นม.ต้นก็จะมีพวกสนามช่วงเช่นสอบเข้าเตรียมสอบเข้ามหิดลนะครับถ้าเป็นสนามม.ปลายก็จะมีตั้งแต่พวก
ครับ อืม
admission
ครับ
นะพวก GAT PAT เลขสามัญ
ครับ
ครับ
แล้วก็พวกโควต้ามขมอมชนะครับพวกนี้จะมีครบหมดเลยครับ
อืม ก็คือว่าภายในแต่ละคอร์สเนี่ยก็จะมีรายวิชาที่แยกออกไปอีก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็น้องก็สามารถไปเรียนได้ตรงตามเวลาที่น้องต้องการ
น้องเลือก
ครับ
รู้สึกว่าเร็วเกินไปก็กลับไป
ได้เอง
reverse กลับไปดูใหม่ได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจเลย
ใช่ครับ
ครับผม
1 ปีที่ผ่านมาเสียงตอบรับผลตอบรับจากน้องๆที่ได้ลอง
ครับ
at home เป็นยังไงบ้าง
จริงๆตอบรับดีมากนะครับทั้งเพราะว่าเราอย่างที่บอกอย่างที่พี่หน่งบอกว่ามันถูก
ฮะ
timing มันเป็น golden time ของเด็ก
ครับ
ครับ
คือเด็กเนี่ย อ่านมาแล้วปี 2 ปีนี่นะฮะ
ครับ
คือช่วงสุดท้ายเป็นช่วงที่สำคัญมาก
อืม
ตรงนี้เป็นการสกัดผลึกให้เขา
ครับ
แล้วมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เขา up คะแนนได้
อืม
เราไม่ผลกับการสอบของเขา
ครับ
อันนี้พอเริ่มทดลองไปเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากครับเราก็เลยขยายให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นในแบบที่น้องเรียนได้ครบถ้วนจริงๆครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของคอร์สที่ประหยัดในเรื่องของเวลาการเดินทางด้วยถูกไหมครับเพราะว่าสามารถเรียนได้ที่บ้านด้วย
ครับ จริงๆมันเป็น Final Execute เลยครับคือ
ครับ
Course at Home ถ้าสังเกตคือเราจะเดินก้าวแรกที่คอร์สที่เป็นพวกสอบเข้ามหาลัย
ครับ
เพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยถ้าเขาบิดนิดเดียว คณะหรืออนาคตเขาเปลี่ยนครับ
เขาเปลี่ยนเลย
เราก็เลยเอาตรงนี้มาลง at home เป็นจังหวะแรกของโอกาส
ครับ
10 ปี on demand ตัวนี้เลยครับ
ครับ
สมมุติว่าอินเทอร์เน็ตบ้านผมช้าล่ะครับ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ก็เราได้เตรียมไว้แล้วครับเพราะ
พี่เต๋ออธิบาย
ครับ
จริงๆแล้ว บ้านเราเนี่ยคือต่างจังหวัด
ครับ
น้องบางคนอาจจะมี เขาเรียกว่าท่ออินเทอร์เน็ต
ครับ
ความเร็วที่อาจจะแตกต่างกัน
ครับ
เวลาเรียนก็อาจจะกระตุกเราก็เลยป้องกันปัญหาตรงนี้ให้น้องคือของเราจะเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะเรียกว่า preload บางส่วน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะดึงข้อมูลลงมาก่อน
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยการเรียนเนี่ยจะเรียนด้วยความราบรื่นตลอดเวลาที่เขาเรียนเลย
ครับ
ไฟล์ยังคงเป็น
อ๋อ
High Def
ครับ
HD เหมือนเดิมนะครับ
ไม่กระตุก
ครับ
ไฟล์ที่เรียนที่บ้าน
ครับเสียงทุกอย่างชัดเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะเหมือนเดิมแต่แค่ต้องใช้เวลาโหลดช่วงแรกก่อนก็คือเป็น
แต่ไม่กระตุกเลย ชัดเหมือนเดิม
สักประมาณ
ช่วงที่เราไปเดินเล่น
3-4 นาทีแรกหลังจาก
ครับ
เดินเล่นอาจจะเร็ว
นั้นก็เรียนได้ต่อเนื่องเลยครับ
อาจจะเร็ว
อาจจะต้องเดินเร็วๆครับ
อาจจะต้องเดินเร็ว
เพราะระบบ coding เราก็ติดตั้งตัวดาวน์โหลดตัวอะไรทุกอย่างจริงๆ
ครับ
research หมดเลยนะครับ
ครับ
ครับ
กว่าจะออกมาให้มันราบรื่นแล้วก็ไปลองที่บุรีรัมย์ไปลองที่จังหวัดไกลๆไปลองทุกที่ที่เราคาดว่าอาจจะมีจุดที่จะ infra ไม่ดีนะฮะ
ครับ
ครับ
คือเราก็ไป test เรื่องนี้มาก็ตอนนี้ก็มั่นใจครับว่าน้องน้องเรียนได้ smooth ทุกที่ครับ
ครับ At Home นี่คือสำหรับนักเรียนของ On Demand ทุกคนเลยหรือเปล่าหรือว่าใครบ้างที่จะมีโอกาสได้ใช้ระบบ At Home นี้
จริงๆเราแบ่งเป็น2ส่วนนะ
ครับ
ครับ
ครับส่วนของน้องที่มาสมัครเรียนกับ On Demand
ครับ
เราก็มี at Home ให้เป็นตัวพิเศษให้อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
คือน้องอาจจะเลือกสมัครเรียนคอร์สเดียวกันแล้วมาเรียนที่ center
ครับ
หรือเรียนที่บ้านได้ทั้งคู่
ครับ
ในตัวที่เราเปิดไว้นะฮะ
ครับ
นอกเหนือจากตรงนี้เราก็มีแผนที่จะทำ at home ไปช่วยเด็กที่เขาด้อยโอกาส
ครับ
คือบางอันเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ดีๆที่
ครับ
เขาควรจะได้รับรู้ไม่แพ้เพื่อนเพราะว่าโอกาสทางการศึกษาเนี่ยมันคือทุกมันไม่ได้อยู่ในแต่ YouTube ฮะหรือการ
ครับ
ครับ
ติวฟรีอย่างเดียวสำหรับคนที่ไม่มีเงิน
ครับ
ตัวนี้เราก็จะมีการทำตัวนี้ออกไปให้น้องๆด้วยครับ
ครับในอนาคตนี้ At Home นี่จะมีการเรียนการสอนที่จะเตรียมการต่อไปจะไม่ต้องเดินทางมาถึงที่ On Demand แล้วไหมครับในเรื่องของการสอนไม่เฉพาะแต่เฉพาะการสอบอย่างเดียวนะ
ตรงนี้เป็นปรัชญาที่ตอนนี้ทั้งโลกเขาเถียงกันอยู่เลยนะฮะว่าระบบการเรียนที่ดีที่สุดคืออะไร
ครับ
ครับ
เพราะว่าไม่มีระบบการเรียนที่ดีที่สุดที่เป็น format เดียว
ครับ
แต่ว่า concept ที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ยคือเราใช้คำว่า human center design
อ๋อ
น้องเนี่ยอยู่ตรงกลางครับ
ครับ
ครับ
เขาไปเรียนที่ center แล้วต้องอยู่ในบรรยากาศที่ควบคุมเพื่อเขาจะได้มีสมาธิ
ครับ
กลับมาบ้านฝึกทำโจทย์โดยใช้ Clear Online Solution
ครับ
ช่วงใกล้สอบไม่อยากออกจากบ้านเรียนจากที่บ้านได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นน้องคือศูนย์กลางแล้วเราจะสร้าง environment ให้เขาเนี่ยเป็น 24 ชั่วโมง
ครับ
ในการเรียนรู้แล้วก็สร้างนวัตกรรมเพื่อไปตอบในแต่ละด้านพอทุกอันเนี่ยมาร้อยเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้เขาเนี่ยได้อนาคตดี
ครับ
ตอนนี้ทิศทางของเราคือเราวางคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้ครับ
มันเป็นการผสมผสานรูปแบบ
ครับ
ครับ
การเรียน
ครับ
ให้มันครบถ้วนมากกว่า
ครับ
น่าสนใจจริงๆเนาะสำหรับนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่เราเห็นเรื่องของการเรียนการสอนและมีเทคโนโลยีที่สามารถเข้าถึงคนในทุกพื้นที่แล้วก็ได้รับความรู้แบบเท่าเทียมกันด้วยอยากให้แต่ละท่านฝากนิดนึงว่ามองอนาคตต่อไปอย่างไรบ้างสำหรับ
ใช่ฮะ ครับ
On Demand แล้วก็ A Level ครับผมเริ่มจากพี่ก่อนก็ได้พี่ก่อนก็ได้ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้ว สำหรับ On Demand A Level ครับเรา
ครับ
เราเน้นเรื่องนวัตกรรมการศึกษานะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้เน้นเรื่องความหรูหรานะครับ
อืม
แต่เราจะเน้นว่าเราจะทำอะไรเพื่อตอบโจทย์น้องและนักเรียนให้มากที่สุด
ครับ
ครับ
ครับซึ่งอันนี้ผมยอมรับว่าตัวผมเองเนี่ยพอดีผมก็เพิ่งมีลูกนะครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันมีแกลบของความเข้าใจของผู้ใหญ่กับเด็กอยู่
อืมครับ
ฉะนั้นสิ่งที่พวกผมพยายามทำก็คือทำไงให้แกลบตรงนี้มันน้อยลงเราพยายามจะเข้าใจเด็กมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ให้เด็กเนี่ยเข้าใจผู้ใหญ่มากขึ้นฉะนั้นสิ่งที่ถามว่า On Demand A Level ก้าวต่อไปที่เราทำก็คืออะไรที่ตอบโจทย์น้องเราก็คงทำตรงนั้นให้กับน้องๆครับ
อืม
แล้วเรายังถือว่าเรายังอยู่ใน ecosystem อยู่ในเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเดียวกับทุกๆองค์กรนะครับ
ครับ
คืออย่างบางทีเราจะได้รับคำถามว่าเอ้าแล้วกวดวิชาเมื่อเทียบกันในโรงเรียนเป็นยังไง
อืม
ผมกล้าบอกเลยนะครับว่าเราเป็นส่วนประกอบ จากทั้งในโรงเรียนและของเราที่เป็นกวดวิชาเราเป็นแค่รอยต่อด้วยนะฮะ
ครับ
รอยต่อที่โรงเรียนเนี่ยสนับสนุนเด็กมาแล้วบางโรงเรียนทำได้ดีบางโรงเรียนยังขาดตกไม่เป็นไร
ครับ
แล้วเราก็มาสานต่อตรงนี้ให้เขาเนี่ยเป็นอยู่ในช่วงรอยต่อให้มีอนาคตที่ดี
ครับ
ครับ
คือถ้าทุกคนมองว่าเราอยู่ใน ecosystem หรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันเนี่ย
ครับ
แล้วทำหน้าที่ตัวเองเข้ามาผมว่าเนี่ยระบบการศึกษามันจะดีจากตรงนี้มากกว่า
ครับ
คือเราก็พยายามเป็นส่วนหนึ่งให้ได้ครับ
ครับสุดท้ายสั้นๆเชิญครับ
ก็ผมขอฝากถึงน้องๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วลองน้องลองนึกภาพดูนะครับวันหนึ่งที่น้องสำเร็จเข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ย รอยยิ้มของคุณแม่เนี่ยจะกว้างแค่ไหนนะครับ
อืม
ว่าคืออยากให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องให้น้องสู้นะครับแล้วก็ช่วงนี้คือตอบแทนความรักที่ยิ่งใหญ่ที่คุณแม่มีให้เรานะครับทำให้เต็มที่แล้วก็สิ่งที่น้องทำดีตรงนี้จะทำให้อนาคตของน้องอีกหลายสิบปีเนี่ยมันสดใสนะครับก็ขอให้กำลังใจครับสู้ๆ
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่ฟิว
โอ้ยน่าสนใจมากนะครับทุกครั้งที่เราได้มีการพูดคุยครับเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการศึกษาที่หลายคนบอกว่าเป็นติวเตอร์แต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าติวเตอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในบทบาทที่สำคัญมากที่ทำให้เด็กไทยเนี่ยตั้งใจที่จะเรียนมากขึ้นแล้วก็มีความใส่ใจในการรู้การศึกษามากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าพอไม่สนใจไม่โฟกัสในการเรียนในคลาสแล้วก็ตัดทิ้งไปเลยเขายังมีเป็นมืออีกหนึ่งมือที่เข้ามาช่วยเหลือให้เขาสามารถเลือกอนาคตของเขาต่อไปได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
พี่ๆทั้ง3 คนมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มากครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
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 เอาละครับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการคู่ชิงคู่แชมป์แล้วครับสัปดาห์หน้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง 9:30 น.คู่ชิงคู่แชมป์วันจันทร์จะมาคุยเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยกับการทำธุรกิจจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนห้ามพลาดนะครับสัปดาห์หน้าส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมมดิบัติภูมิตาพี่ฟิวปริยาแล้วก็รวมถึงทั้ง3ท่านจากสถาบันออดีมาและเอเลเวลลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ